สวัสดีครับพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผมนี้ก็ สับปะรดก็มาส่งแล้วนะครับผมที่เราได้สั่งไว้นะครับผม ให้น้องๆช้างได้ทานกันนะครับผม ขอบคุณคะแนนนะครับผมจากพี่ๆแม่ๆ FC นะครับผม ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเราจนได้มี คะแนนนะครับผมมีกำลังทรัพย์ในการ ซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างได้ทานกันนะครับผม
จ้างเนี่ย
อันนี้ก็ได้มาส่งแล้วนะครับผม
ลามองว่ามันกับยาดิ้งเลือดนาเลย
ล็อกนี้ก็ เยอะนะครับผม
ได้จ้าหมอ
มาดูใกล้ๆนะครับ นะครับผม นี่ก็เป็น 3,000 คะแนนนะครับผมหนึ่งล็อกใหญ่ๆนะครับผม ถ้าเป็นหนึ่งคัน6 ล้อนี่ก็
นี่แต่เพียง 12
12,000 คะแนนนะครับผม
นับแรกๆตรงเองจังคือไปตอนนี้ปัจจัยตังเลยไอ้
หนึ่งรถ 6 ล้อนะครับผม อันนี้ก็ได้มาส่งแล้วนะครับผม
บนถนนในหอดซื้อ เออกี่ก็ 12 ถุงไป
นี้ได้ ต้นสับปะรดแล้ว
สมการรับ7,000อีกมือ
สับปะรดสวยๆนะครับผมจากพัทยานะครับผม
ไป ตู้เปล่าเสียปลาอยู่เลย 7,000แล้วนัดไป เอาสนองลองจูเนาะ
เยอะนะครับผม ต้นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย สั่งมาจากพัทยานะครับผมจากพัทยาชลบุรีนะครับผม ช่วงนี้ก็ หน้าแรงนะครับผมก็ต้อง
การยางไอ้
สั่งต้นสับปะรดนะครับผมต้องอาศัยต้นสับปะรดแล้วนะครับผม
อันนี้ละคงไป 21 ก็ทำไมไงบูดไหม
เพราะหญ้าก็ไม่มีนะครับผมขึ้นไม่ทันนะครับ ก็ต้องสั่งต้นสับปะรดมาเพื่อเป็น มาเสริมนะครับผม ให้น้องๆช้างได้ทานกันนะครับผม
Berapa นะ เจ็ดกว่ายังเสือเจ็ดไอ้บ้านเขาไปนอนมันชุดงานละเจ็ดก็ทางไงมันกว่ายังเสือมันกว่ายังเก็บ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องๆได้ทานกันนะครับผม
ที่ประมาณมันจันเหรอจันหน้ามันจัน เนี่ยคือ ประมาณมันจันเหรอ ตรงมันจันเลยแต่ที่มาคิดงานมันว่าง
หญ้าตรงนี้ก็ ยังโตไม่เต็มที่นะครับผมต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผม ตัดทีละน้อยๆนะครับผม เพื่อ ทานผสมกับต้นสับปะรดนะครับผม เอาลูกเอา นี่ ต้นสับปะรดจากพัทยา นะ ขอบคุณนะครับคะแนนนะครับผมขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับผมจากแม่แม่ FC นะครับผม ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม จน เราได้มีคะแนนนะครับผมในการซื้อต้นสับปะรดให้น้องๆนะครับผมขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ที่เมตตาและเอ็นดูน้องๆช้างนะครับผม สามเชือกนะครับ สับปะรดนี่สวยมากนะครับผมมาจากพัทยานะครับ ตรงใหญ่ๆนะครับผม ก็น่าจะทานได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับผมสำหรับน้องๆทั้งสามเชือกนะครับผม
ไปนอนนับนี่เราไปสวน ลองทุ่งไป เรารับนี่ครับพอเราแพ้ให้เราวิ่งเวิร์นนะ โอ้บอกมาเรื่องที่ทุนลาให้คะแนน เราเป็นคนเหรอ แต่หาบอกพี่ให้บอกพี่ ไปเราเอานั้น เราน้องแจกความแค่นั้นเนี่ย คือมาพูดกูรู้มาพูดจริงมาพูดมาพูดไงเออตอนหลักบนคือเลยนาง กันตายแล้วไม่ได้เลยบอล เอ๊ะตัวคือให้เจ้าหน้าที่นี่แหละ เรื่องน้อยเรื่องตัวกินอ่ะน้องในสนาม เจ้าน้องกูดี
รถสวยๆนะครับผมต้นใหญ่ๆนะครับผมเขียว สวยมากครับผม มันเป็นเจ้านี้นะครับผมที่สั่งประจำนะครับผม แกก็มาส่งประจำนะครับ ขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่ได้ ทำให้น้องๆช้างตกงานนะครับผมได้มีคะแนนในการซื้อหญ้าซื้อต้นสับปะรดนะครับผม ได้ทานนะครับผม ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับผม ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม น้องๆก็ ขอให้น้องๆได้มีต้นสับปะรดทานนะครับผมน้องๆทั้งสามเชือกของเรานะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม ช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมขอบคุณครับ